สวัสดีครับท่านสื่อมวลชนทุกท่าน วันนี้ก็ เพิ่งจบจากการประชุมครม.นัดแรกนะครับ ธรรมดาแล้วทางท่านโฆษกรัฐบาลจะไปพูดแถลงแต่วันนี้ ก็เข้าใจว่า พี่น้องสื่อมวลชนอยากจะได้ยินอะไรที่ ดีๆที่ครม.นัดแรกทำออกมานะครับผมก็จะ แถลงโดยสังเขปแต่เดี๋ยวท่านโฆษกจะมาลงรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับเรื่องทั้งหลาย ที่มีการพูดคุยกันวันนี้ในในคณะรัฐมนตรีนะครับ <coughs> วันนี้เรามีการสรุปวาระครม.หลายเรื่องนะครับเรื่องแรกเลยที่มีการพูดคุยกันคือเรื่องการจัดตั้งคณะกรรมการ จัดงานพระราชพิธีเฉลิมพระเกียรติ ครบรอบ หกรอบเจ็ดสิบสองพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในปีหน้านะครับเพื่อให้สมพระเกียรติ และทำขอให้ประชาชนมีส่วนร่วม เรื่องที่สอง ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ทุกคนอยากให้มีอยากให้เกิดขึ้น นะครับเราก็มีการ สั่งการไปเลยนะครับ เพื่อแก้ไขปัญหาความเห็นต่าง ในเรื่องรัฐธรรมนูญปี สองห้าหกศูนย์ เห็นชอบให้คุณ ภูมิธรรมเวชยชัย ท่านรองนายกคนที่หนึ่ง เป็นผู้รับผิดชอบแต่งตั้ง คณะกรรมการศึกษาแนวทางการทำประชามติ โดยยึดเอาแนวทางของศาลรัฐธรรมนูญเป็นสำคัญ และใช้เวทีรัฐสภาในการหารือรูปแบบแนวทางในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ และประชามติเพื่อให้ประชาชนทุกภาคส่วนร่วมออกแบบกฎกติกา ที่เป็นประชาธิปไตยร่วมกัน เรื่องที่สาม เรื่องวีซ่าฟรีชั่วคราว เพื่อให้มีการสับสนนะครับวีซ่าฟรีหมายความว่าการ ยกเลิกการขอเข้า เอ่อเดินทางเข้ามาในประเทศไทยนะครับ ของประเทศจีนและคาซัคสถาน นะครับซึ่งเรื่องนี้ก็ผมเชื่อว่าทุกท่านก็ได้รับทราบกันดีอยู่แล้วเพียงแต่วันนี้ก็เป็นการ make it official จริงๆนะครับมี แถมของคาซัคสถานมาด้วยเพราะว่าเป็นชาติที่อยู่ในเขต ยุโรปซึ่งมี ภาวะฤดูหนาวที่รุนแรงแล้วก็ ดูจากสถิติที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเป็นภาคส่วนเป็นประเทศที่มี ผู้อยากเดินทางเข้ามาในประเทศไทยเยอะขึ้นเรื่อยๆกราฟอยู่ในแนวขึ้นตลอดนะครับ ทั้งสองประเทศนี้จะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กันยายนเป็นต้นไป นะครับถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ ปีหน้าเป็นการยกเว้นชั่วคราวนะครับชั่วคราวเพื่อดูผลกระทบทั้งหลาย นะครับข้อนี้ยืนยันนะครับว่าเมื่อวานก็มีการพูดคุยกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นฝ่ายความมั่นคง นะครับทททหรือการท่าอากาศยานเพื่อ ให้แน่ใจว่าทุกภาคส่วนของเราพร้อมรองรับนะครับ เรื่องที่สี่มีการตั้งคณะกรรมการยุทธศาสตร์ Softpower แห่งชาตินะครับเรื่องนี้ก็สอดคล้องกับนโยบายที่เราหาเสียงไป นะครับเป็นเรื่องของการ ดึงศักยภาพของ ประชาชนชาวไทยทุกคนออกมานะครับเพื่อเสริมสร้างรายได้เพิ่มโอกาส ให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนครับ เรื่องการพักหนี้เกษตรกร นะครับก็มีการ ตกลงกันนะครับว่าจะมีการพักหนี้เกษตรกรและธุรกิจขนาดเล็กเป็นระยะเวลา สามปีนะครับ เรื่องที่เจ็ดเป็นเรื่องที่เราไม่มีเคยพูดคุยกันผมไม่ผมไม่ได้มีการ แย้มถึงเรื่องนี้เลยแต่ว่า ผมตระหนักดีครับว่าเรื่องของกระแสเงินสดของทุกๆคนในกระเป๋าเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับ เราถึงมีการดำริให้การให้เปลี่ยนการจ่ายเงินข้าราชการ จากเดือนละหนึ่งรอบ เป็นเดือนละสองรอบ นะครับโดยรายละเอียดก็จะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่ง โดยคาดว่าจะมีผลบังคับใช้วันที่หนึ่งมกราคมปีหน้าเป็นต้นไป ต้องมีการแก้ไขระบบอะไรหลายๆอย่างถึงทำเลยไม่ได้นะครับ เรื่องนี้ผมเชื่อว่าจะเป็นเรื่องบรรเทาทุกข์ให้กับข้าราชการชั้นผู้น้อยได้เยอะพอสมควรถ้ามีการจ่ายเงินเดือนสองรอบจะได้ไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินนะครับไม่ต้องคอยให้ถึงสิ้นเดือนก่อนก็จะมีเงินแบ่งจ่ายออกมานะครับ เรื่องค่าไฟเป็นนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเรามีการพูดคุยกัน นะครับ ลดค่าไฟฟ้าเป็น สี่จุดหนึ่งศูนย์ สี่บาทสิบสตางค์ต่อกิโลวัตต์ต่อชั่วโมง นะครับซึ่งจาก สี่บาทสี่สิบห้า นะครับซึ่งอันนี้ก็ผมเชื่อว่า เยอะกว่าที่พี่น้องคาดไว้นะครับ เริ่มในรอบบินเดือนกันยายนนี้เป็นต้นไป นะครับ ลดราคาน้ำมันดีเซล ซึ่ง เป็น ค่าใช้จ่ายสูงสำหรับภาคขนส่งนะครับ ให้ต่ำกว่า สามสิบ บาทต่อลิตร เข้าใจว่าจะเริ่มต้นได้วันที่ ยี่สิบ กันยายน นะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นคร่าวๆที่ผมพิกมาว่าเป็นไฮไลท์สำหรับการประชุมครม.นัดนี้นะครับเดี๋ยวคณะโฆษกจะมีการ แถลงรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งขอบคุณครับ
ในส่วนของเบนซินมีการพิจารณาหลังจากนี้ไหมคะ
เรื่องเรื่องเมียนซีมีการพูดคุยกันครับแล้วก็ต้องดูให้ดีถึง กลุ่มผู้เดือดร้อนจริงๆนะครับเดี๋ยวก็คงจะมีมาตรการค่อยทยอยออกมานะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ